ป้ายโรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ม่วงไข่วิทยาคารนะคะ ตามมาติดๆนะคะจากขบวนดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่เช่นกันนะคะดรัมเมเยอร์คือเด็กหญิงสิริกัญญาเทพสาธรนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ
ครับมาด้วยธีมสีชมพูครับอ่าสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะสีประจำโรงเรียนนะคะชมพูขาวนะคะ
สีขาวหมายถึง
บริสุทธิ์ค่ะคุณครูขวัญ ค่ะซึ่งทางโรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่นะคะวันนี้ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน กีฬากรีฑานักเรียนกลุ่มเครือข่ายการศึกษาหนองม่วงไข่นะคะ
ครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ซึ่งมีโรงเรียนนะครับในกลุ่มเครือข่ายของเราทั้งหมดอยู่ แปด โรงเรียนด้วยกันนะครับแบ่งเป็นสีย่อยเป็นสี่สีนะครับ ซึ่งสีแรกคือสีส้มนะครับสีที่สองนะครับจะเป็นสีม่วงนะครับสีที่สามนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับและสีสุดท้ายนะครับจะเป็นสีเขียว มาแล้วครับฮูลาฮูปนะครับ น่ารักมากเลยครับ
ฮูลาฮูปของเด็กๆนะคะ นี่เราฝึกซ้อมมาทั้งหมดสามสิบวันนะคะคุณครูขวัญ
แต่ผมจำได้ว่าสามสิบเอ็ดนะครับ
อ๋อ สามสิบก็พอค่ะถ้าซ้อมไปมากกว่านี้เดี๋ยวเอวเคล็ดนะคะ
นะครับตามมาด้วยอันนี้เขาเรียกว่าชุดที่เราจะแสดงวันนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โห ค่ะใช่ค่ะชุดเซิงกะลาสะออนนะคะวันนี้ทุกท่านจะได้ชมการแสดงพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ตระการตาของเราในวันนี้นะคะ
แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะลูกหลานเสรีไทยค่ะร่มแดง
ครับ
ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะ
อ่าสวยมากเลยลูกนะครับอ่า
ซ้อมหมุนนะคะอันนี้ก็ซ้อมหมุนร่มนะคะ ใกล้ใกล้คริสต์มาสนะคะมีซานต้าแซนตี้มาด้วย ตามมาติดๆค่ะ ขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับคนที่ไม่รักจริงใช่ไหมคะ
กับยาเสพติดครับ อ่านะครับ แล้วตามมาด้วยนะครับสโลแกนที่มีอยู่มาเสมอมานะครับก็คือ รู้แพ้รู้ชนะนะครับรู้อภัยนะครับมีน้ำใจ นักกีฬานะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราปลูกฝังให้เด็กๆเยาวชนทุกคนนะครับมีนะครับ อ่าสีแรกมาครับสีส้มครับผม
ผู้ถือธงสีส้มนะคะเด็กชายธนชพลกัญญามีนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับทีมนักกีฬาสีแสดนะคะเป็นทีมของโรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่บีนะคะ
ขอแก้ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับเป็นทีมหนองม่วงไข่ เอ นะครับ สีส้มนะครับหรือสีแสดนะครับ
สำหรับนักกีฬาในวันนี้นะคะเราก็ ต่อต้านโควิดนะคะโควิด สิบเก้า
นะครับ
ปิดแมสนะคะ
ใส่แมสด้วยลูกนะครับเพื่อป้องกัน
ใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อป้องกันมาตรการเรารักษามาตรการโควิด สิบเก้า นะคะ เดินแล้วค่ะเดินแล้วค่ะ นักกีฬาสีส้มโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับส่วนขบวนต่อไปนะครับเป็นนะครับการขบวนของสีเขียวนะครับ
ค่ะทางสีเขียวนะคะนำขบวนจากดุริยางค์โรงเรียนบ้านเสลียมนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์วงดุริยางค์จากท่านดรวลินดารชานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสลียม ผู้ถือธงสีเขียวนะคะได้แก่เด็กชายธนภูมิไข่คำค่ะ
นะครับสีเขียวสีนี้ดูแล้วสบายตามากเลยนะครับเป็นแต่ว่าเราเรียกว่าสีเขียวอ่อนนะครับ
เป็นธีมรักรักโลกค่ะรักธรรมชาติ
ครับผม นะครับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่านักกีฬาของเราทุกคนนะครับจะสวมใส่แมสนะครับเพื่อป้องกันนะครับ โควิดนะครับที่อาจจะล่องลอยไปตามอากาศได้นะครับ สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะก่อนเข้าบริเวณงานนะครับกรุณานะครับสแกนอุณหภูมิ ครับผม ขบวนต่อไปนะครับ อ่ะลูกหันป้ายมาทางนี้ลูก อ่า
โรงเรียนบ้านแม่คำมีรัตนปัญญานะคะ
ครับผม
ได้รับความอนุเคราะห์วงดุริยางค์จากท่านผู้อำนวยการ รัตดานะคะ
ต่อจากวงดุริยางค์ของโรงเรียนแม่คำมีรัตนปัญญาเป็นนักกีฬาสีม่วงนะคะ
สีม่วงนะคะดรัมเมเยอร์ได้แก่เด็กหญิงกฎชกรอยู่คงนะคะ ป้ายสีม่วงนะคะเด็กหญิงกฎชธรวิโพและเด็กหญิงสุนิสาป้อมสมบูรณ์ส่วนผู้ถือธงนะคะประจำสีม่วงเด็กชายรัฐภูมิเหมพรหมค่ะ
ครับส่วนสีเขียวนี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านทุ่งแก้วนะครับโรงเรียนวังหลวง โรงเรียนบ้านน้ำรักนะครับและโรงเรียน บ้านยันยาวนะครับผม สี่โรงเรียนนะครับผมเป็นสีม่วงครับ
และผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงจีรพัฒน์กุมารแก้วและเด็กหญิงวรันรัตน์วงสถานนะคะ ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายพานุพงศ์วงกาวันนะคะ
มากับป้ายคนแพร่นะครับกาดไม่ตกนะครับ
มีขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะและป้องกันมาตรการโควิด สิบเก้า เช่นเดิมนะคะ
และรณรงค์นะครับวันที่ยี่สิบนะครับธันวาคมนะครับเชิญไปเลือกตั้งนะครับใช้สิทธิ์ ของเรานะครับที่มีเพื่อประเทศชาติของเรานะครับผม
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านวังหลวงทุ่งแค้วนะคะท่านผู้อำนวยการสำราญคำเฟื่องฟูนะคะ ตามมาติดๆค่ะโรงเรียนบ้านย่านยาว
นะครับสีประจำโรงเรียนนะครับ สีเขียวขาวนะครับผม นะครับและโรงเรียน
นำมาจากคุณครูวิเชียรนะคะคุณครูวิเชียรไทยบุญธานะคะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านย่านยาวนะคะนำคณะครูจำนวน สี่สิบ ท่านนะคะมาร่วมงานของเราในวันนี้ตามมาด้วย
และตามมาด้วยนะครับโรงเรียนบ้านน้ำรัดนะครับ สีจำโรงเรียนนะครับสีน้ำเงิน ขาวนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองน้ำรัดนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการพันจ่าเอกสาโรจน์เกิดทรัพย์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองน้ำรัดธรรมาประชาสรรค์นะคะ
เป็นโรงเรียนที่สีดูเข้มแข็งนะครับสีน้ำเงิน
ตามมา ตามมาติดๆนะคะด้วยดุริยางนะคะของสีฟ้าดรัมเมเยอร์ของสีฟ้าเด็กหญิงวิภาวียี่เพทิพย์นะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ผู้ถือธงสีฟ้านะคะถือป้ายสีนะคะเด็กหญิงนภัสวรรณสุวรรณค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ผู้ถือธงเด็กหญิงณัฐพรแสงจันทร์และเด็กหญิงเกศนิภาศรีพระค่ะ และตามด้วยผู้ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กชายอภิสิทธิ์จำปาจีและเด็กหญิงธนสนันต้นกันค่ะ
วันนี้นำยุงลายมาด้วยใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แล้วค่ะมาในคอนเซ็ปต์ของการรณรงค์นะคะป้องกันไข้เลือดออกนะคะมียุงตัวเล็กตัวน้อยจากโรงเรียนบ้านเสลียมนะคะสีฟ้านะคะจะประกอบไปด้วยโรงเรียนแม่คำมีตำหนักนะคะตำหนักธรรมวิทยาคาร โรงเรียนบ้านเสลียมนะคะปัญญาราชรังสรรค์และโรงเรียนบ้านแม่